สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nesstype วันนี้เราก็จะมาพายเรือ
หนึ่งสอง
เนื่องจากเราไม่สามารถออกไปไหนได้นะคะ เราก็เลยทำการสั่งเรือเพื่อมาพายอยู่ที่บ้านนะคะทุกคนเอ้ย ก็คือเรือยางเรือลมนั่นเองนะคะ เรือลม ทำไงอะ ทำไงอะ แล้วก็อันนี้ มันคือเครื่องเป่าลมซึ่งก็ใช้ไม่เป็น นะคะ แล้วจะเสร็จวันไหนอะ อุ้ยเหงื่อไหลเป็นหยดเลย หลังจากเราเป่ามาเป็นเวลานานนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนแผนโดยการไปให้ร้านเป่าให้ค่ะทุกคนไปกัน แล้วเราก็ได้เรือของเรามาแล้วนะคะ ถ้าเป่าเองแบบเครื่องเล็กเมื่อกี้น่าจะประมาณ 5 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะคะ คือไปร้านมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนกางเกงก่อนเผื่อตกน้ำนะ ไปเปลี่ยนกางเกงแป๊บนึง ก็คือต่อใบพายเข้ากับท่อหนึ่งท่อ ก็เขาก็จะมีตัวเชื่อมให้ แล้วก็ อีกหนึ่ง นี่ เราก็จะได้ ไม้พายออกมานะคะ
อ่ะ
คือเราจะขึ้นยังไงอะ เราต้องขึ้นยังไง ถ้าสมมุติเราขึ้นแบบนี้เลย มันก็มีสิทธิ์ที่เรือจะคว่ำสูงมาก แต่ถ้าเราขึ้นแบบนี้เลย ก็มีสิทธิ์ที่เรือจะคว่ำเหมือนกัน เราต้องขึ้นยังไงอ่ะ ให้น้องอยู่บนบกนิดนึง
ใช่ให้น้องอยู่บนบกนิดนึง
แล้วก็ให้คนดัน
ต้องให้คนดัน ไม่ก็เอามือสองข้างอ่ะ ดัน
มัน
ดันขอบด้านข้าง
ดูไม่เป็นเรือล่มแบบ
นิดนึง
ถ้าจะน่าเกลียดนิดนึงนะคะ
ค่อยดันตัวเองนะ
ว้ายมันจะจมมันจะจม
มันไม่จม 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 มันไม่จม
อุ้ยอุ้ยมันยังนั่งไม่ได้
โอเค มันได้แล้ว มันได้แล้วเรือออกเดินทางแล้ว
ไม่มัน เรือมันนั่งไม่สบายอ่ะ มันนั่งไม่สบายอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะ
ตั้งหลัก ตั้งหลัก
ถ้านั่งอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
เออเนี่ยมันต้องนั่งอย่างนี้ป่ะ
เอา ท่าที่อยู่นั่งสบายอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น ไปขอบสานู้น ไปสู่สาเลย ออกเดินทางให้ก่อนโชคดีครับ ไปสู่แล้วก็เลี้ยวกลับมาครับ ออกอย่างเงี้ยเด็กกึกกักกึกกัก
นี่ เป็นไงเป็นไงเฮ้ยบ้านพายเรือได้แล้วเนี่ย No full turn เหนื่อยมาก เราจะอยากพายสองอันแบบที่เขา ทำกันอย่างนี้ใช่ไหม ก็อย่างนี้ แต่ว่าเวลามันย้อนกลับมันย้อนเฮ้ย เป็นไง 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 เป็นไงคะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย ได้แล้วเน็ตได้แล้ว
มันต้องฝึกฝนโอลิมปิกปีหน้าเจอกัน ปีหน้าฤดูหนาว ไม่มีพายเรือเนาะ พายคายักที่น้ำจริงง่ายกว่าเยอะค่ะ
คนหนึ่ง
เราจะนอนให้ดู
โอเค โอเค
ว้าว เป็นไงนอนพายเรือ
สบายปะ
สบายมากอุ้ยนอนดีกว่าว่ะ
อ่ะ
เป็นไง
มันรู้สึก balance ใช่ไหม
ใช่ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไปพายเรือต่อแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย